ทักมานะฮะเดี๋ยวพี่วีจัดการให้นะครับ
ใช่ครับพี่บีเขาสายเปย์อยู่แล้วนะฮะ ใครไม่มีตังค์โดยเฉพาะผู้ชาย
โอ
นะฮะหนุ่มๆห้ล่อๆอย่างเงี้ยทักหาพี่บีได้เดี๋ยวเขาจ่ายให้นะครับ
ได้ทุกคนได้ทุกคนนะครับ
จะ
ฮะ
20,000 30,000เขาก็รับไหวนะแค่1 บาท
ไหว
คุณพนมบุไทยเขา support อยู่แล้ว
ไหวนั่นยกมือโอเคแล้ว
นั่นโอเคแล้วโอเคโอเค
โอเคหรือ bye bye
โอเคคุณแอร์เป็นไงทีมงานพร้อมหรือยังนักดนตรีพร้อมหรือยัง
พร้อมนะ สำหรับวันนี้นะฮะ
ยังกำลังกินลูกอมอยู่นะฮะเดี๋ยวให้นักดนตรีกินลูกอมแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว กำลังเปลี่ยนสายอยู่กำลังเปลี่ยนสาย
ตอนแรกเลยค่ะที่ซื้อขอบคุณครับนะฮะชอบค่อยไปต่อไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับนี่คือเราเปิดบ้านให้ทุกท่านเข้ามาแล้วแต่ยังเปิดแบบไม่เต็มร้อยถ้าเปิดร้อยคือฟรีคอนเสิร์ตแต่เนี้ยเราอยากดูว่าสมาชิกที่มีใจอ่ะที่คุณพิมพ์ลงทะเบียนสมาชิกมาเนี่ยอุ้ยคุณต้องมีใจนะหนึ่งคุณต้องสละเวลา
นะครับ
ถ้าไม่มีใจไม่กล้าพิมพ์สมัครสมาชิกมาแสดงว่าเกือบ100,000 คนเนี่ยพี่โอเขามีใจให้เราแล้วนะเนี่ย
ครับผม ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกหัวใจทุกการติดตามนะฮะที่มาชมพวกเราพี่สิงห์
ครับ
ตามปกติและทีมงานวันนี้เนี่ยบอกว่าไม่มีของแจก
เอาเหรอ
เพราะว่า ให้เข้ามาชมกันเฉยๆแต่ว่าโชคดีมากเลยวันนี้เนี่ยได้รับความอนุเคราะห์จากพี่โอบุรีรัมย์รอ
เอาเหรอ เอาเหรอ
นะฮะ
อย่าบอกนะว่าจะแจกกางเกงในตัวนั้น
แจกอะไรนะกางเกงในเหรอ
มีอะไรครับคุณโอครับ
พี่โอบุรีรัมย์นะฮะ มีสิ่งนี้มาแจกฮะ
อะไรครับเนี่ย
ยาดม
ยาดมตาโอบุรีรัมย์โอ้ทุกวันนี้ผลิตสินค้าขายเองแล้วเหรอ
ดูหน่อยผลิตภัณฑ์ใหม่นะฮะ product ใหม่
กล้องซูมเข้ามาครับกล้องซูมเข้ามาเลยครับ
กล้องซูมเข้ามาใกล้ฮะ
เห็นไหมฮะเห็นของไหมครับ
ให้ดูแค่นี้แค่นี้พอแค่นี้พอ ใครก่อน
นี่นะฮะ
นะเป็น power bank นะครับจากสิงห์ช็อป
จะ แจกยังไงล่ะพี่โอเนี่ย
แจกง่ายๆเลยผมมีคำถามแล้วกัน
เขาแจกกี่ชิ้นเนี่ย
ชิ้นเดียวต่อรอบ
ได้ยินว่า100ไม่ใช่เหรอ
เล็งไว้นะครับผมแอบอ่านในคอมเมนต์อยู่
ร้อย
บ่มือเบียดก็ไม่ขี้บอลละมันก็มูเจ้า <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยว เอาเป็นแบบง่ายๆแล้วกันนะครับครั้งนี้ก็เวลาเตรียมตัวก็น้อยด้วยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตร้องเพลงตัวเองสัก 2-3 เพลงแล้วกัน
เพลงตัวเองเพิ่งมีเพลงเดียว
<laughs> มี เพลงเดียว <laughs> เบาล่วงหน้า
อ๋อเพลงบุ อ๋อ
เบาไปโหลดไม่ยืนน้ำจากของตัววางไหนก็เลยต้น <laughs> โอเคครับเดี๋ยวร้องเพลงตัวเองสักเพลงเลยกันครับ
จ้ะ
งานเพลงโรคแอลกอฮอล์ซึมเศร้านะครับซิงเกิลแรกของผมเองนะฮะ
ซิงเกิลสำหรับคนขี้เหล้านะคะ
ครับ หลับตายามขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกับพวกเรานะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะฮะขอบคุณนะครับทุกกำลังใจทุกการรับชมเลย มีเพลงบ้างวันนี้
ผลงานเพลงน่ารักน่ารักนะคะผลงานเพลงนี้ที่ทุกคนนะคะอยากฟังสายแนนร้อง
เพลงอย่างวะ
คอนนี้ก็เลยเอามาให้ทุกคนฟังแล้วกันนะคะเพลงอันนี้ไหม
ทีฮิ
ตายโลด
<laughs>
นี่ไหม
เพลงอย่าง
อ่ะ ไปเลยแล้วกันค่ะ โอ้ยจะมันปึกแต่นี่ไหม
ลองเพลงจากของก่อน
เอาดิ
<laughs> ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
เหรอใช่ไหมอาจารย์ เอาตามในคลิปมันละเด้อ
เพลงยังตามสคริปต์อ่ะ
เพลงจากของยังมาเพลงจากของ
<laughs> มันใจค่ะ หนึ่งผลงานเพลงนี้นะคะ ทะยานเข้าสู่15 ล้านวิวแล้วนะคะฝากทุกคนด้วย
ร้องออกมาจากความรู้สึกเลยครับเพลงนี้ นี่นะครับผ่านไปสำหรับงานเพลง
เลิกกันด้วยว่า
ปาดคือได้เขียนตาสีฟ้าดีเถอะวะ ผมก็เห็น
คือว่าทัว
เดี๋ยวมันนี่กล้องนง ซูมดู ซูมดู หลับตาหลับตาสิ อย่าเอียงคางที่ล่ะ
โอ๊ย มันยากไร
<laughs> สวยอยู่สวยอยู่โอเคนะครับเดี๋ยวสนุกกับพวกเราในช่วงท้ายๆเบรกนะครับสวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยนะฮะที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไงก็ทยอยกันเข้ามานะครับวันนี้อยู่กันถึงดึกๆเลยอย่าง
จบแบบทุลักทุเลมากเลย
ก็เป็นอย่างก็นี่แหละเขาถือว่าการแสดงสดย่อมมีการผิดพลาด
ค่ะ
ถ้าบ่ผิดพลาดก็คือเปิดฟังในแผ่นทันแล้วเนาะ
ไม่ผิดเลยไม่ผิดเลยฝากผลงานเพลงสนุกสนุกอีกหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวนะ การแสดงสดย่อมมีการผิดพลาดที่เหนือกว่าการผิดพลาดคือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
ค่ะ
นี่แหละคือความเป็นมืออาชีพตึกโป๊ะลงศูนย์
โอนแล้วเนาะ
โอเคจัดไปครับอาจารย์
วันนี้สอบ
โอเคเอาไปเลยเอาไปเลย ช่วยกระชับเวลาหน่อยนะครับผม ขออนุญาตถอดเสื้อได้ไหมครับผม
ได้ค่ะ
เอาเนี่ย เฮ้ยเธอทำอะไรมานะหน้าตายังกับโดนทองสำหรับพวกเราก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวพบกันคอนเสิร์ตหน้าอะไรกันเนาะนะครับสำหรับบ้านสิงห์ไลฟ์นะฮะส่งต่อกับศิลปินท่านต่อไปครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ ค่ะ โคตรเจ็บ ขอบคุณค่ะ จบไปนะคะเพลงโคตรเจ็บนะคะเป็นซิงเกิลที่2ของคะแนนนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตอ่านนะเด้อ สวยมาก คอน1 บาท คุ้มเกินราคาวันนี้คงจะไม่มีใครโกหกผัวใช่ไหมคะเรื่องค่าบัตร เพราะว่า1 บาทสามารถพูดได้ใช่ไหมคะ น้องคะแนนสวยโอ้ย มันก็แน่นอนเหรอเนาะ มือกล่องคือบ่ห่าวแท้ เอาไหม เอาอีก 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 เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงนะคะเพราะว่าฟังเพลงมาเยอะแล้วมือนี้สิลองหมอลำแบบหมอลำเลยนะคะ เดี๋ยวบอกคุณหมอลำก่อนเนี่ย <coughs> เอาลองก่อน อย่าไปอย่าไป อ่ะต้องเว่าก่อนต้องเกินก่อนอันดับแรกการเป็นหมอลำ ฮะ ฮะ อยากออกมาคูเฮ้าน่ะนะ อยากมาคูเฮ้าเสียใจวันนี้ขอคนเดียว ไม่ได้ร้องหรอวันนี้เอาความวันนี้ไม่มีเตะทุกคนเย้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศในห้องส่งนะคะให้เป็นเวทีหมอลำนะคะ ก่อนอื่นค่ะก่อนสิไปหนามาหลังค่ะ10 นิ้วน้อยๆน้องสาวลาคะแนนนะจ๊ะนั่นกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เบิ้งไลฟ์สดอยู่ทางบ้านน้ำนะคะอ่ะช่วงนี้ค่ะยกแรงแหกหมานค่ะสารต่อหนึ่งผลงานกลอนลำมอบให้พี่น้องฟังทางด้านหน้านะคะเอาไปอาจารย์ มักผัวเขามอบพิเศษพิเศษสำหรับคนที่ อยากมีหลายผัวแล้วกันนะจ๊ะ วันไหนพี่ว่างๆแวะมาบ้างหน่อยเป็น อะไร ให้ เห็นใจคนคอยบวงหาน้ำอาย บอกขอหลายเดือนหนึ่งมา30 ครั้งพอมีว่างใด หรือไป ถึงนมฉันสิบ่ใหญ่แต่มันกะบ่น้อย เป็นเมียอายแม่นดังกันเฮ นอ นอชาย เอ้ย หัวเจ้ายาวตัดต่อค่ะเราเนี่ย แล้วดอเรา นอนรอบพอขาวมันแสนกลม ส่งต่อความเหมือนความซื่นค่ะหนึ่งผลงานเพลงในรอบนี้มอบพิเศษสำหรับคนที่ ถือหัวจับได้เด้อ บ้านเต้าเน่งน้อย KN มาแล้วรายงานตัวด้วยนะคะ